สวัสดีครับ สวัสดีแฟนข่าวแฟนเพจทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวอยู่ในขณะนี้ และนี่ขณะนี้นะครับ เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีวันศุกร์ที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้เนี่ย นะครับ หลวงตาบุญชื่นนะฮะ กำลังจะ เก็บเครื่องอัฐบริขารนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มเดินธุดงค์เลยนะครับ แหมวันนี้ต้องบอกว่าการเดินธุดงค์เนี่ย เริ่มต้นกันอย่างไวมากนะฮะวันนี้ นะครับนี่ยังไม่เจ็ดโมงเลยนะครับ ท่านก็เตรียมที่จะออกเดินธุดงค์แล้วนะครับ และนี่คือภาพ บรรยากาศสดๆนะฮะ ใครไม่มีใส่เลยนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์ทุกท่านนะฮะที่ นั่งรออยู่ตามเส้นทางต่างๆ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะใช้เส้นทาง นะครับ มุ่งหน้าสู่ ห้าแยกวังศรีสูบหรือว่าอุโมงค์วังศรีสูบนะครับ แล้วก็ มุ่งหน้า นะครับ ตรงต่อไปในถนนหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนจุดหมายปลายทางเนี่ยอยู่ตรงไหนอย่างไรเนี่ยเราจะแจ้งให้ทราบเป็นระยะนะครับ เพราะว่าเราไม่มีการกำหนดกฎเกณฑ์ หลายคนหลายท่านก็มีการมานิมนต์นะครับ ติดต่อผมมาว่าจะนิมนต์ให้หลวงตาบุญชื่นเนี่ยไปพักจำวัดที่วัดนั้นวัดนี้ต้องบอกว่า เราไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอให้หลวงตานะครับ ท่านพิจารณาเอง และนี่คือภาพบรรยากาศนะฮะบริเวณด้านหน้าศาลาของวัดห้วยฮ้านะครับ หมู่ที่เจ็ด บ้านไหฮ้าตำบลบ้านด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะฮะ ก็อีกไม่เกินห้านาทีเนี่ยหลวงตาบุญชื่นน่าจะเดิน ธุดงค์นะฮะก็ต้องบอกว่ามีประชาชนเนี่ยนะครับ มานั่งรอกัน โอ้ต้องบอกว่าตั้งแต่อยู่ในศาลากันเลยนะฮะ ในศาลานี่นั่งรอกันแล้ว แล้วก็วนกันเป็นหางงูเลย เมื่อคืนเขาบอกให้ผมติดต่อมอบน้ำผึ้งให้ผมลืม <laughs> รู้เลยเรียกไปเนี่ย นะเมื่อคืนนี้ หลวงตาบุญชื่นท่านสั่งผมไว้บอกว่าให้นำน้ำผึ้งนะฮะที่เหลือหลังจากที่ถวายให้กับพระภิกษุสงฆ์แล้วเนี่ยให้มอบให้อสมไปให้ผู้ป่วยติดเตียงมาแต่ผมก็ลืมไป เมื่อกี้นี้หลวงตาท่านคงเห็นน้ำผึ้งนะผมก็ลืมด้วย เดี๋ยวไปดูฮะหางแถวนะฮะ โอ้นี่ต้องบอกว่า มานั่งรอกันนะครับ เยอะจริงๆ โอ้นี่ฮะคุณแม่สวัสดีครับคุณแม่ครับ มานั่งนานหรือยังครับ
นานแล้ว
มาเช้ามาใส่บาตรหรือเปล่า
มาใส่แล้วก็ใส่บ่ได้ลูกบ่ได้อีก
ทำไมอิด <laughs> อ๋ออิดคือเหนื่อยเนาะภาษาเหนือบอกเหนื่อย
ลูกสาว เออลูก ลูกสาวก็หลานสาวใส่เฮีย
อ๋อ แล้วนี่มา มานั่งรอตอนไหนเนี่ยกี่ชั่วโมงแล้วมานั่งรอ หรือเพิ่งมา
มาตะกี้นี่
มาตะกี้เนี่ยบ้านอยู่ไกลไหมครับ
ติดวัดเนี่ย
อยู่ติดวัดเนี่ยยังมาไม่ทันเลยเห็นไหม ทำไมไม่มาตั้งแต่ตีสาม
มาบ่ได้
มาไม่ได้ อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
แปดสิบเจ็ด
โหแปดสิบเจ็ดแล้วเหรอ
เออ
ไม่ได้ให้หวยนะ
บอ อายุอายุ
<laughs> อายุยังแข็งแรงอยู่เลยนะโห
เออ วันหน้าไปชื่อเด้อไอ้น้อง
โอ้โหไม่กล้าซื้อแล้วผมหมดมาเยอะแล้ว <laughs> หมดกับคนเฒ่ามาเยอะแล้ว
<laughs> บอกกับนี่ได้แน่
แต่งวดนี้อาจจะมาใช่ไหม
มามาแน่
มา ถ้าไม่มาอยู่วัด
มาแน่ ฮะ
ถ้าไม่มานี่อยู่วัดเลย
เอออยู่วัด
เพราะว่าตังไปซื้อหวยหมดแล้ว
เออ
<laughs> อ่ะก็พูดสนุกสนานกันฮะเราไม่ได้ให้หวยนะแต่ถ้าออกแปดเจ็ดมาก็มาตามหาคุณยายเขาเองนะ บ้านอยู่ข้างวัดห้วยฮาเนี่ยฮะ
จ้าจูให้น้องถูกแก่ๆเด้
แม่
อ
เดี๋ยวฮะโอ้โหนี่จะบอกว่า นั่งกันนะฮะนี่คนสุดท้ายนี่นั่งอยู่ตรงนี้นี่เองนะเดี๋ยวก็จะเป็นทางลงก็ลงเขานะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเมื่อวานนี้อาจจะมองไม่เห็นนะฮะ เมื่อวานนี้เดินขึ้นมา เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูทางลงก่อนนะครับ โอ้โหนี่ฮะทางลง อ่ะจังหวะที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยกำลังจะ อ่า บริจาคนะฮะน้ำผึ้งให้เป็นทานเนี่ยโอ้โห ทางลงเขานะฮะแล้วก็เดี๋ยวลงไปเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมีทางโค้งซ้ายด้วยโอ้ โอ้โหนี่นั่งกันอยู่ตรงนี้เองนี่ ห้าสาวสุโขทัยใช่ไหมห้าสาวสุโขทัยใช่ไหม นี่แน่นอนมาจากสุโขทัยอำเภออะไรนะพูดอีกทีสิ แหม
จำวัดกันหลวงตา
เมื่อคืนนี้นอนตรงไหนจ้าคุณแม่
นอนห้องครัวจ้า
นอนห้องครัว
ค่ะ
นี่มาจากสุโขทัย
ค่ะ
อำเภออะไร
ศรีสัชนาลัย
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อวานสี่โมงเย็น
แล้วมาถึงตอนไหน
ห้าหกโมง
ห้าหกโมงโหนี่ขับรถซูซูกิเนี่ยมาเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้วใครคนขับฮะเนี่ย
คนนี้ค่ะ
โอ้มีใบขับขี่หรือเปล่า
มีจ้า
อืมสุดยอดเลย
แน่นอน
แล้วนี่นั่งข้างหลังมาไม่ร้อนเหรอจ๊ะ
ไม่ร้อน
ร้อนก็ทนเอา
บุญไม่ร้อนค่ะ
ร้อนก็ต้องทนเนาะ
จ้า
โถใน
เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะซื้อที่มีหลังคา
อืมพูดน่าสงสารเอาตังค์ไปซื้อเลยสามหมื่นพอไหมเดี๋ยวให้ตังค์ไปก่อน
ไม่พอละจะไม่รบกวน
ไม่รบกวนนะโอ้โหงานกันผมก็ไม่ให้นะ
จ้า พระอาจารย์ก็เขาก็ไม่รับอ่ะ
เอาแล้วเดี๋ยวไม่ไปนั่งรอหลวงปู่แล้วหลวงปู่จะเดินธุดงค์แล้ว
มันจะเนี่ยรออยู่เนี่ย
รออะไรนู่นเราไปนั่งตรงนู้นเลยมาลุกมาเลยมาเร็วทันอยู่มาเร็วๆมาบ้านเนี่ยนั่งแถวสุดท้ายเลยเอาเสื่อมา
ได้ ได้หลายรอบแล้วก็คือ
เออมาจากสุโขทัยแหมดูสิดันด้นมาด้วยความศรัทธาเนาะ
ค่ะนอนค้างโต๊ะ
แหมย่ามสวยจริงๆเลยน่าไปบวชเป็นชีเนาะ
ค่ะ บวชมาแล้วค่ะ
บวชแล้ว
บวชทีหนึ่งรอบแล้วก็บวชพราหมณ์อีก
โอ้ นี่เลยไปนั่งเร็วๆเร็วแม่ไปเร็ว ไปเร็วหลวงตาท่านออกแล้วอ่ะนี่ฮะตอนนี้หลวงตาบุญชื่นท่าน เริ่มเดินออกธุดงค์นะฮะจากวัดห้วยฮ้า หมู่ที่เจ็ดแล้วนะฮะเนี่ยแล้วนั่งรองนี้เลยเนี่ยเนี่ยต่อแถวกันสิ <coughs> แหมต้องบอกว่า เดี๋ยวข้างล่างเนี่ยคนรออยู่เต็มเลยแต่ผมคงจะไลฟ์สดเพียงสั้นๆก่อนนะฮะเดี๋ยว จะต้องลงไปดักนะฮะด้านหน้าถนน ก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะฮะไม่ว่าเป็นฝ่ายปกครองเจ้าที่หน่วยกู้ภัยก็มีวันนี้ก็มีหน่วยกู้ภัยวัดหมอนไม้ นะครับแล้วก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยท่านรองนายกก็มานะครับอำนวยความสะดวก และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะมาภายหลังจากที่หลวงตาบุญชื่นเนี่ยท่านเดินไปแล้วเนี่ย นะครับประชาชนก็เตรียมแยกย้ายกันกลับนะฮะแล้วเดี๋ยวก็มาเก็บข้าวเก็บของต่างๆกัน พี่พี่วัดพี่วัดพี่วัด พี่วัด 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 พี่วัดพี่วัด พี่วัดรถเข็นหาใครเอารถเข็นมาด้วย ลืมเลย
เอาลงจอยเอารถเข็น
เออรถรถเข็นรถเข็นเข็นตามไปหน่อยฮะไปเอาเอาเข็นตามไปก่อนเดี๋ยวมีอาสาอยู่ข้างล่าง
ขึ้นรถคันไหนคันไหน
อ่ะผมคงต้องหยุดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศนะฮะแม่หลวงตาบุญชื่นก็ เดินมานะครับเพื่อมา อ่าลาพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะฮะหลวงตาเบ้านะครับท่านอยู่ใน กุฏินะฮะท่านแล้วก็ร่างกายไม่แข็งแรงนะครับ นี่ก็ ก็หลวงตาบุญชื่นท่านก็แวะนะฮะกุฏิของหลวงตาเบ้า ซึ่งเป็นเจ้าวาด อ๋อปีที่แล้วปีหกสอง ปีสองห้าหกสองเนี่ยนะฮะหลวงตาบุญชื่นท่านเดินธุดงค์มานะครับภาคเหนือก็มาพักวัดนี้นะฮะท่านจำได้แล้วก็จำวัดอยู่บริเวณโต๊ะที่พี่สุริยาชี้อยู่ตรงนี้นะฮะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะฮะแหม นี่คือภาพบรรยากาศที่ งดงามจริงฮะ พี่ พี่พี่วิเอารถเข็นไปก่อนดีกว่า อ๋อมีไหมมีมีคนมาเข็นแล้วโอเค อ่ะก็ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย นะครับความศรัทธาของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับที่นับถือศาสนาพุทธนะครับก็ยังมีอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาประจำชาตินะครับตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์นะฮะตั้งแต่ก่อนสยามประเทศ
ได้เขาตามหาอยู่
นะฮะ
พาถูกกูบอก
นี่ผมขออนุญาตลงไปรอข้างล่างนะ
เอาได้ไปลงลงรอเลย ก็ไป
ได้เออน่ะ
ลงลงลงไปก่อนเลยพี่ลงไปก่อนเลย
รถยนต์ลงได้นะ หลังละ
อ่านี่ก็นำรถยนต์กระบะมานะฮะมาช่วยนะครับจะมาช่วยเป็นจิตอาสาแล้วก็มาขนน้ำนะครับเพื่อที่จะรอรับน้ำที่หลายๆคนเนี่ยนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นครับก็จะนำไปบริจาคนะฮะเดี๋ยวไปคอยข้างล่างเลยพี่ เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากนะฮะหลายคนหลายท่านก็มีความเลื่อมใสศรัทธานะฮะ นี่ก็เป็นชาวอุตรดิตถ์นะฮะมาเป็นจิตอาสา บอยไม้ทอทงนะฮะหกศูนย์เก้าห้าอุตรดิตถ์แหมชื่นชมจริงไม่รู้ชื่ออะไรผมก็ไม่ได้ถาม เห็นแต่หน้านะฮะมาสองวันแล้ว เดี๋ยวก็รอสักครู่นะฮะ เดี๋ยวพอหลวงตาบุญชื่นท่านเดินลงไปจากเขาของวัดห้วยฮานี่ผมคงต้องหยุดถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งหลังจากลงไปปฏิบัติหน้าที่นะครับแล้วก็ ลงไปจัดเตรียม เครื่องดื่มนะครับรวมถึงน้ำแข็ง แล้วก็เดี๋ยวไปประสานงานในอีกหลายๆเรื่องนะครับที่ จะต้อง มีการจัดระเบียบกันนะฮะ ก็ขณะนี้เนี่ย หลวงตาบุญชื่นท่านก็กำลังจะเข้าไปนะครับ ลาท่านพระเดชพระคุณเจ้าวาดวัดห้วยฮ้านะฮะหลวงตาเบ้า ยังไม่ถ่ายรูปกันเลย ยังไม่ได้ถ่ายรูปกันเลยรีบไปไหน อ่าก็เป็นแฟนคลับนะฮะของทั่วไทยนิวนะเมื่อเช้านี้ก็เอา ของ มาทำบุญนะฮะแล้วก็แหมเอาของมาให้เรากินด้วยนะฮะให้คณะลูกศิษย์ทานด้วยนะฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะฮะบริเวณ วัด ห้วยฮ้านะฮะ ก็หลายคนก็ยังคงยืนรอนะครับ
เดี๋ยวท้ายสุด บ้านห้าสักหน่อยได้ ท้ายสุดท้ายทักทายได้เลยทักทายได้เลยสุดท้ายถ้าตรงนี้เป็นภาพทางการได้
ได้ ได้อ้าวเดี๋ยวท่านนายท่านรองนายกพูดเลยฮะมา
ครับ ครับผมในนาม องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านด่านนาขามนะครับวันนี้ขอขอบคุณคณะผู้ติดตามหลวงตาชื่นนะครับที่มาพักวัดห้วยฮ้านะครับรู้สึกว่าชาวบ้านอบอุ่นนะศรัทธา
ครับ อืม
แหล่งมากเลยนะครับแล้วก็ดีใจกันทั่วหน้าเพราะว่างานอย่างเงี้ยไม่มีบ่อยครั้งนะครับไม่มีบ่อยครั้งเพราะว่าทางหลวงตาท่านท่านก็คงจะ
ครับ ครับ
เคยมา เมื่อปี สองพันห้าร้อย
หกสิบสอง
สองครั้งหนึ่งนะฮะ
อ่าเคยพักมาแล้วครั้งหนึ่งแล้ว
ครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านก็มาอีกท่านก็ชื่นใจดีใจแต่ท้ายสุดสุดท้ายทางทีมงานหรือทางคณะติดตามก็ดีผมในนามองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านด่านนาขามถ้า รับ ต้อนรับ อะไรไม่ไม่ไม่ถูกใจนะฮะต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า แต่ละคนนั้นสุดระหกนะครับเพราะว่าดีใจเป็นที่ตั้ง ดังนั้นแล้ว
อืม
ทางองค์การบริหารส่วนตำบลในครั้งนี้ขอขอบคุณทางคณะ ติดตามหลวงตาแล้วก็ ถึงหลวงตาด้วยนะครับว่าท่านมาให้บุญกับเรานะครับวันนี้ผม ขอขอบคุณแทน พ่อแม่พี่น้องบ้านห้วยหาทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
อืมนะครับขอบคุณมากนะฮะแหมต้องบอกว่าผมในนามลูกศิษย์คนหนึ่งที่ติดตามเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่น้องนะครับชาวบ้านด่านนาขามนะครับ อ่าที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะแหมต้องบอกเลยว่าไม่มีอะไรบกพร่องเลยนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยโอ้ช่วยกันนะเมื่อวานนี้ผมเห็นภาพเลยนะฮะและเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ด่านนาขามนะครับ ท่านรองนายกสมหวังนะฮะมา ถอยหลังไปก่อนครับถอยหลังไปก่อน ถอยหลังไปก่อน อ่าไม่ต้องถอยละอ่าลงได้ นะครับมา โอ้แล้วนี่ครับพี่น้องชาว จังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะแหมต้องบอกเลยว่าให้การต้อนรับกันอย่างดีงามจริงๆนะฮะแล้วก็ เลื่อมใสศรัทธานะฮะในพระพุทธศาสนากันอย่างดีมาก เมื่อวานนี้นะฮะก็แหมลืมขอบคุณกันเลยนะฮะหน่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะที่อำนวยความสะดวก ทั้งจากตำรวจจากสภ.เด่นชัยนะฮะแล้วก็พี่ๆน้องๆนะฮะจากหน่วยกู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญนะครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเข้มแข็งจริงนะฮะแล้วก็มีกู้ภัยพานพิทักษ์มาด้วยเมื่อวานนี้นะฮะ แต่ว่ากู้ภัยเด่นชัยร่วมบุญเนี่ยก็มาส่งถึงนะครับเขตอุตรดิตถ์เลยนะฮะแล้วก็ แตะมือกับหน่วยกู้ภัยวัดหมอนไม้จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเมื่อวานนี้ท่านนายกสมาคม กู้ภัยหมอนไม้นะฮะป๋าสนก็มาเองด้วยมาเดินกันโอ้โหขาขวิดเลยเหมือนกันนะเดินกันไม่หยุดเลยนะเมื่อวานนี้นะฮะแล้วก็เอาเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะฮะเอารถหน่วยกู้ภัยของหมอนไม้นะครับมาขนน้ำขนโอ้โหทุกอย่างนะฮะขนมนมเนยมาจัดตั้งโรงทานซึ่งก่อนหน้านี้นี่ก็ ในจังหวัดแพร่นะฮะก็กู้ภัยพานพิทักษ์กู้ภัยสูงเม่นนะฮะกู้ภัยเด่นชัยร่มบุญเนี่ยก็ทำงานร่วมกันนะครับแล้วก็โอ้โหนำรถมาขนน้ำกันทั้งวันเลยนะเหน็ดเหนื่อยกันตากแดดกันทั้งวันนะฮะ ก็ไม่ได้ขอบคุณกันเลยเมื่อวานนี้ฮะ ต่างคนต่างแยกย้ายกลับก็ขอขอบคุณนะฮะผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียนะครับของเพจทั่วไทยนิวในครั้งนี้นะครับ
หัวหน้าสำนักมาทีหลัง
โอ้ได้เลยครับนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อนี่อันนี้ เคาะยังยังเนาะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวพอดีเลยนะนางนางตามนี้เลย
มามาใกล้ๆกันก็ได้ครับมาใกล้ๆกันก็ได้ครับ
นะฮะ อ่าเหยียบมาเลยแม่เหยียบมาเลยอ่า
เออเหยียบเหยียบมาเลยครับเพราะว่ามันเป็นตลิ่งนิดนึง
นะฮะ อ๋ออันนี้อันนี้ใครฮะเนี่ยแนะนำตัวหน่อยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
หัวหน้าสำนัก
หัวหน้าสำนัก
เออหัวหน้าสำนักปลัด
อ๋อสำนักปลัดเนาะ อ๋อ
โอ้โอ้นั่นท้องถิ่นโอ้ตายแล้วโอ้ไม่เห็นโอ้ไม่เห็นท้องถิ่น
ท้องถิ่น แนะนำตัวผิดนะฮะท่านรองนายกนี่แหม
คนเออทั้งสองคนอันนี้ก็ถูกแล้ว
นะฮะนี่ก็มีความเลื่อมใสศรัทธานะฮะเดี๋ยว
ครับครับ
อ่ะก็มารอฮะหลวงตาบุญชื่นนะฮะท่าน กำลังแหม ไอ้บล็อกฮะไอ้บล็อก แถวบ้านผมเรียกไอ้บล็อก นั่งนะครับ อ่า นั่งนะครับสาธุครับสาธุอ้าวน้ำเดี๋ยว ใส่รถเข็นนะฮะ พี่เดี๋ยวช่วยยกใส่รถเข็นให้หน่อยก็ได้ครับอ่า หรือไว้ที่นี่เนาะเอาไว้เอาไว้อ้าว ถวายหลวงตาเบ้าเลยนะฮะ แหม งดงามจริงๆฮะ อันนี้ถวายหรือเปล่าฮะ กระติบนี่หรือไม่ได้ถวายอ๋อเอามาเอาเอามาให้เคาะเฉยๆจะได้อิ่มอิ่มใช่ไหม อ่ะหลวงตาบุญชื่นท่านเริ่มเดินธุดงค์ลงเขานะฮะออกจากวัดห้วยฮาแล้วก็ขอบคุณนะฮะทุกท่านที่ติดตามชมนะฮะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับเบรกนี้ผมคงต้องไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวลงปฏิบัติหน้าที่นะฮะในฐานะลูกศิษย์ประสานงานต่างๆแล้วก็เดี๋ยวจัดหาน้ำแข็งด้วยนะฮะขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ